ขณะนี้บริษัทขนส่งจำกัดได้จัดรถตู้ไว้คอยให้บริการรับส่งผู้โดยสารตั้งแต่เวลา
รับแท็กได้เลยนะครับรับได้นะครับ
ผู้โดยสารสามารถไปติดต่อขึ้นรถได้ที่บริเวณด้านหน้าเซเว่นซึ่งตั้งอยู่ทางด้านทิศใต้
เปลี่ยนเปลี่ยนก็ได้
ใครอยากได้สติ๊กเกอร์สวยๆแปะกระเป๋าได้เลยนะครับทางนี้เลยนะครับสติ๊กเกอร์สวยๆแปะกระเป๋าได้นะครับ
ชื่ออะไรครับ
ช่องวัน รายการดีๆก็ที่
ช่องวัน ช่องวันเคเบิลทีวีที่เลขอะไรดีคะ
สามสิบเอ็ด
แล้วจานดาวเทียมคะสี่สิบเอ็ด ดีมากค่ะ
ดูรายการเดอะสตาร์ดีๆก็ดูที่
ช่องวัน
ชื่ออะไรครับผม ฟาง
โอ้ยอยากได้อย่างนี้บ้างอ่ะ
ข้างหลังใครจะรับแท็กยกมือได้เลยนะครับ ยกมือได้เลยนะยกมือมาต่อแถวได้เลยช่างกล้องช่างกล้องทั้งหลายถอยไปข้างๆหน่อยนะครับ ใครจะรับแท็กเดินเข้ามาได้เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนหลังตอนหลังตอนหลังตอนจบตอนจบเอา แถวอยู่ไหนเอ่ยแถวอยู่ตรงนี้นะแถวอยู่ตรงนี้นะยกมือตรงนี้นะ
เฮ้ย
ครับ
ชื่ออะไรครับ
กระต่าย น้องดา ไม่ใช่ดาพี่ดาใส่แว่นตาบ้ามา
เดินทางปลอดภัยนะ
สติ๊กเกอร์ตัวเล็กครับสติ๊กเกอร์รับไปได้นะครับถ้าจะเอาบอกได้เลยนะครับ
ใครอยากได้สติกเกอร์สวยๆจากช่องวันก็เชิญทางนี้ได้เลยนะครับแปะกระเป๋าได้ครับแปะหลายๆอย่างได้ครับเชิญทางนี้เลยครับผมเชิญทางนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ ชื่อพี่ติว
ใหญ่ไป
ครับ ได้ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ
น่ารักสติ๊กเกอร์ด้วย
ค่ะ
We wish you a ผิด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 
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สะกดให้ฟังหน่อยครับพี่
ชื่อเล่นได้ไหมคะ
ชื่อเล่น
แสงค่ะแสง สวัสดีปีใหม่นะคะ เอาสติกเกอร์ได้ไหมคะ
เอาเอาไป
เรื่องนี้เขาเหรอ
ขอบคุณนะคะ
กลับบ้านปลอดภัยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรบอกอยากได้สติ๊กเกอร์ด้วยครับ
ตอบตอบให้ใครเซ็นดีคะ ได้ค่ะ
จริงๆครับเซ็นให้พี่ต้อมนะครับ อันอันนี้เซ็นทุกคนเลยครับผม
เซ็นทุกคนมี
พี่เอกพี่เอกก่อน นี่ครับ อันนี้เซ็นทุกคนเลย
เซ็นทุกใบค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวเราก็ได้แล้วอันนี้ก็น่าจะให้เขาเซ็นหรือเปล่า
เซ็นทุกคนเลยไหม
ขอบคุณครับ ใครยังไม่ได้แท็กเชิญอันนี้ได้เลยนะครับ
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไป อะไรทำไมทำหน้าหมดอ่ะ จำนวนเจ็ดที่นั่งนะคะติดต่อซื้อตั๋วรับที่ช่องจำหน่ายตั๋วหมายเลขสองค่ะ ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปปากเซกับรถบริษัทขนส่งจำกัดเหลือจำนวนเจ็ดที่นั่งนะคะขอท่านติดต่อซื้อตั๋วรับที่ช่องจำหน่ายตั๋วช่องที่หนึ่งร้อยสองค่ะ
รับแท็กเชิญแถวนี้ได้เลยนะครับ รับแท็กเชิญด้านนี้ได้เลยนะครับ ให้เซ็นได้นะครับ
ครับ ชื่อ